สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องหลายเมนูนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูผัดกระเพราหน่อไม้ใส่หมูสับกันนะคะ วัตถุดิบหลักของเราก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะมีพริกกระเทียมนะคะ แล้วก็หมูสับค่ะ ตามด้วยหน่อไม้ต้มนะคะ แล้วก็ใบกระเพราค่ะ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เปิดเตาแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาผัดกระเทียมพริกของเราก่อนนะคะ ส่วนตัวค่อนข้างจะทานเผ็ดนะคะ ก็เลยจะใส่พริกเยอะหน่อยนึงนะคะ พอผัดพริกกระเทียมของเราหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูสับลงไปด้วยค่ะ เนื่องจากหมูสับที่เราเอามาทำมันจะเป็นหมูเนื้อแดงนะคะ เรามาใส่เครื่องบดเอาเองนะคะ มันก็จะไม่มีมัน ก็เลยต้องใส่น้ำเปล่าลงไปสักหน่อยค่ะ ผัดจนกว่าหมูจะสุกนะคะ พอหมูของเราสุกแล้วเราก็ใส่หน่อไม้ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็มาปรุงรสกันเป็นผงปรุงรสหมูนะคะ แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ ใส่ไปสองช้อนก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ามันจืดค่อยเติมทีหลังเนาะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ สองช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็รอให้มันสุกอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าหน่อไม้ของเราก็จะต้มก่อนเอามาหั่นก็จะต้มแล้วรอบหนึ่งนะคะ พอทุกอย่างสุกแล้วนะคะ เราก็ชิมรสก่อนปิดเตาค่ะ ยังขาดเค็มไปอยู่หน่อยนึงนะคะ ขอเติมน้ำปลาอีกสักนิดค่ะ พอรสชาติได้ที่แล้วเราก็ใส่ใบกะเพราลงไปนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ให้ใบกะเพรามันสลดสักหน่อยนะคะ หลังจากที่ใส่ใบกะเพราแล้วถ้าผัดนานเกินไปใบมันก็จะคล้ำดำนะคะ ก็แนะนำผัดแค่แป๊บเดียวนะคะ หลังใส่ใบกะเพราค่ะ แล้วเราก็มาใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของผัดกระเพราหน่อไม้ใส่หมูของเรานะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ